นี่โอ้นี่ทหารไปแล้วทหารเดินไปแล้ว นะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่กองทหารม้าราชองครักษ์หรือเราเรียกว่า The King Life Guard นะครับ เรียกว่าผู้พิทักษ์ราชบัลลังก์กองทหารม้าราชองครักษ์ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ โดยกษัตริย์ชาลส์ที่สอง เพื่อปกป้องพระองค์และราชวงศ์หน้าที่หลักของพวกทหารเนี่ยก็คือการรักษาความปลอดภัยแล้วก็เข้าร่วมพิธีการสำคัญสำคัญนะครับ เช่นพิธี Trooping the Color นะครับ ซึ่งมันจะจัดขึ้นทุกปีเพื่อเฉลิมฉลองวันคล้ายวันราชสมภพของพระมหากษัตริย์นะครับ เราจะเห็นว่าจะมีการเปลี่ยนเวรยามที่ Horse Guard Parade นะครับ อันนี้มันเป็นหนึ่งในพิธีการที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเนี่ย ให้ความสนใจมาชมมาถ่ายรูปนะครับ ก็ นี่นะครับ ผมก็จะให้คุณดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ที่ผมเดินแล้วก็กิจกรรมนักท่องเที่ยวที่เขามาเดินแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็เห็น ทหารราชองครักษ์เนี่ยทำกิจกรรมต่างๆนะครับ รอบๆนี้เนี่ยมันจะมีตึกที่เรียกว่า Household Cavalry Museum นะครับ หรือเราเรียกว่าพิพิธภัณฑ์กองทหารม้านะครับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยเปิดให้บริการในปี สองพันเจ็ด นะครับ ตั้งอยู่ใน Horse Guard Building ใจกลางกรุงลอนดอนนี่เอง ภายในเนี่ยจัดแสดงเครื่องแบบอาวุธและสิ่งของเกี่ยวกับกองทหารม้าราชองครักษ์ คือนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่ชมการฝึกซ้อมแล้วก็การเตรียมความพร้อมของทหารผ่านศึกนะครับ
นี่เด็กเตะบอลกันนะครับ
คุณก็จะ เห็นชีวิตประจำวันของเหล่าเหล่าทหารอย่างใกล้ชิดนะครับ
โอ้ทหารออกมาแล้วทหารออกมาแล้วโว้ อู้ โว้ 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 ว้าว ว้าว โอ้เขาจะมีเรื่องกันเว้ยเฮ้ยเขาจะมีเรื่องกันเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเว้ยเฮ้ยเอาเว้ยเฮ้ย เฮ้ยแม่งเอาเว้ยเฮ้ย เฮ้ย ถิ่น ถิ่นถิ่นใครให้มันรู้ซะบ้างเว้ยเฮ้ย